เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของมุก หวังว่าเรื่องราวของเธอจะจุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนนะครับ เพราะผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพในการสร้างรายได้ และสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ เพียงแค่คุณกล้าที่จะเริ่มต้น และกล้าที่จะค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเอง วันนี้ผมอยากท้าทายให้คุณลองกลับไปทบทวน ความทรงจำในวัย เด็กของคุณดูนะครับ มีอะไรบ้างที่คุณเคยหลงไหล เคยมีความสุขกับการทำมันมากๆ แต่เมื่อโตขึ้นกลับลืมมันไปแล้วบางที นั่นอาจเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จทางการเงินของคุณก็ได้นะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร ไม่ต้องกังวลครับ ช่อง Unlock Easy Money พร้อมที่จะเป็นเพื่อนร่วมเดินทาง และโค้ชส่วนตัวของคุณในเส้นทางนี้ ผมและทีมงานพร้อม ที่จะให้คำแนะนำและแบ่งปันเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพทางการเงินได้อย่างง่ายดาย และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างความสุขไปพร้อมๆกัน และถ้าคุณพร้อมที่จะก้าวสู่การเป็นเจเนอเรชันสร้างสุขไปกับเราแล้วล่ะก็อย่ารอช้าครับ กดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้เห็นเรื่องราวดีๆ แบบนี้แหละถัดไปที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเคล็ดลับ และแรงบันดาลใจดีๆ ที่เราจะนำมาแบ่งปันในทุกสัปดาห์ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ว่าเรื่องราวของมุกสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้คุณบ้าง หรือมีคำถามอะไรอยากปรึกษาผม ผมพร้อมที่จะตอบทุกคำถามครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับการปลดล็อก Easy Money ที่คุณคาดไม่ถึง สวัสดีครับ ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ในค่ำคืนที่พายุโหมกระหน่ำ ผมยังจำภาพของคุณตาที่นั่งอยู่หน้ากล่องไม้ใบนั้นได้ดี ท่านบอกเสมอว่ากล่องใบนี้ไม่ใช่แค่ของเก่าธรรมดา มันมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ความลับที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตใครบางคนไปตลอดกาล ผมในวัยเด็กไม่เข้าใจความหมายของคำพูดนั้นเลย แต่ภาพของคุณตาที่กำลังเช็ดถูฝุ่นออกจากกล่องด้วยความประณีต ราวกับกำลังทำพิธีศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง มันยังคงติดตาผมมาจนถึงทุกวันนี้ คุณตาเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยเล่าเรื่องอะไรให้ฟังมากนัก แต่ทุกครั้งที่ท่านมองกล่องใบนี้ ดวงตาของท่านจะฉายแววครุ่นคิดบางอย่าง เหมือนกำลังแบกรับภาระอันหนักอึ้ง บางครั้งผมก็ได้ยินท่านพึมพำกับตัวเอง ถึงรหัสบางอย่าง ตัวเลขที่ดูเหมือนไม่มีความหมาย แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันคืออะไร รหัสที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน ยิ่งผมพยายามถอดรหัสนี้มากเท่าไหร่ ความจริงที่ซ่อนอยู่ก็ยิ่งเผยตัวออกมามากขึ้นเท่านั้น กล่องใบนี้เป็นมากกว่ามรดกตกทอด มันคือบันทึกแห่งความลับที่รอการเปิดเผย ค่ำคืนนั้น ผมได้รับแจ้งเหตุฆาตกรรม สภาพที่เกิดเหตุสะท้อนถึงความรุนแรงและป่าเถื่อนของทุกอย่างถูกรื้อค้นกระจัดกระจาย แต่สิ่งที่สะดุดตาผมมากที่สุด คือกล่องไม้ใบเดิมที่ถูกวางอยู่ข้างร่างไร้วิญญาณ ของนายอานนท์มหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพล ผมจำกล่องใบนั้นได้ทันที มันเหมือนกับกล่องของคุณตาไม่มีผิด นายอานนท์ถูกพบเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ที่ชัดเจน เหมือนกับว่าเขายอมจำนนต่อโชคชะตา แต่สิ่งที่แปลกคือ ไม่ว่าข้าวของจะกระจัดกระจายแค่ไหน กล่องไม้นั้นกลับดูเหมือนไม่ถูกแตะต้องเลย มันวางอยู่อย่างสงบนิ่ง เหมือนเป็นพยานเพียงหนึ่งเดียว ในเหตุการณ์อันเลวร้ายนั้น ผู้ร้ายต้องการอะไรกันแน่ ทำไมถึงทิ้งกล่องใบนี้ไว้ คำถามมากมายผุดขึ้นในหัวผม การสืบสวนครั้งนี้ไม่ใช่แค่การหาฆาตกร แต่เป็นการไขรหัสที่ซ่อนอยู่ในกล่องใบนั้นด้วย ผมรู้สึกได้ว่ากล่องไม้นี้คือหัวใจสำคัญของคดีนี้ และมันกำลังรอให้ผมเข้าไปค้นหาความจริง หลายวันผ่านไป ผมใช้เวลาเกือบทั้งหมดในการศึกษาลวดลายแกะสลักบนกล่องไม้ ผมพลิกดูทุกด้าน ใช้แว่นขยายส่องหาความผิดปกติ แม้เพียงเล็กน้อย ลวดลายเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นเพียงลวดลายโบราณธรรมดาธรรมดา แต่ผมสัมผัสได้ว่ามันมีบางอย่างซ่อนอยู่ ผมจำได้ว่าคุณตาเคยพูดถึงรหัสบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในลวดลายเหล่านี้ มันเป็นรหัสที่ซับซ้อนเกินกว่าคนทั่วไปจะเข้าใจ ผมลองหลายวิธี พยายามเชื่อมโยงลวดลายเข้ากับตัวอักษรหรือตัวเลขต่างๆ แต่ก็ยังไร้ผล ความท้อแท้เริ่มคืบคลานเข้ามา แต่สัญชาตญาณของนักสืบก็บอกกับผมว่า ผมใกล้จะเจออะไรบางอย่างแล้ว จนกระทั่งคืนหนึ่ง ผมบังเอิญหมุนกล่องไปในทิศทางหนึ่ง แสงจากโคมไฟสะท้อนบนพื้นผิวของกล่อง เผยให้เห็นเส้นบางๆ ที่ดูเหมือนจะเรียงตัวกันเป็นสัญลักษณ์บางอย่าง มันไม่ใช่แค่ลวดลาย แต่มันคือแผนที่ แผนที่ที่ซ่อนอยู่ในงานศิลปะโบราณ มันคือรหัสแรกที่ถูกเปิดเผยและผมรู้ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยาวนานในการไขปริศนาทั้งหมด ระหว่างที่ผมกำลังถอดรหัสอยู่นั้น ผมได้รับโทรศัพท์จากมินตรา ลูกสาวของนายอานนท์ เธอโทรมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ บอกว่าเธอพบไดอารี่เก่าของคุณพ่อ และในไดอารี่นั้นมีข้อมูลเกี่ยวกับกล่องไม้ และรหัสลับที่คล้ายกับที่คุณตาผมเคยพูดถึง มินตราบอกว่าเธอรู้สึกถึงอันตราย เธอรู้สึกว่ามีคนกำลังตามเธออยู่ ผมบอกให้เธอใจเย็นๆ และพยายามพาเธอออกจากที่นั่นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ มินตราเล่าว่าคุณพ่อของเธอหมกมุ่นอยู่กับการไขปริศนาของกล่องไม้ใบนี้มานานแล้ว และเขาก็เชื่อว่ามันจะนำไปสู่ขุมทรัพย์บางอย่าง แต่ก็มีคำเตือนถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นด้วย เสียงของเธอขาดหายไปเป็นพักๆ ราวกับว่าสัญญาณโทรศัพท์กำลังไม่เสถียร หรือมีบางสิ่งบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ ผมสัมผัสได้ถึงความกลัวที่แผ่ซ่านมาจากน้ำเสียงของเธอ และผมรู้ว่าผมต้องรีบไปช่วยเธอให้เร็วที่สุดก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ผมรีบปรูดไปยังที่อยู่ของมินตราทันที แต่เมื่อไปถึงผมพบว่าเธอไม่อยู่ที่นั่นแล้ว มีเพียงร่องรอยของการต่อสู้และรอยขูดขีดบนพื้น ผมออกตามหาเธอทันที ท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมา ผมเห็นร่างร่างหนึ่งวิ่งลับหายไปในตรอกมืดๆ ผมไม่รอช้าวิ่งตามไปติดๆ เสียงฝีเท้าของผมดังสะท้อนไปทั่วตรอกอันเงียบงัน ผมรู้ว่าผมกำลังเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกัน อันตรายก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน ผมเห็นร่างนั้นหยุดชะงักที่ปลายตรอก แล้วหันกลับมาเผชิญหน้ากับผม แสงไฟจากหลอดไฟเก่าๆ สาดส่องใบหน้าของเขาเล็กน้อย ผมเห็นรอยยิ้มเยือกเย็นบนใบหน้าของชายผู้นั้น และในมือของเขาคือกล่องไม้ปริศนาอีกใบ กล่องใบที่สองปรากฏขึ้นแล้ว และมันยืนยันได้เลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป ชายคนนั้นโยนบางอย่างลงพื้น มันคือไดอารี่ของนายอานนท์ที่มินตราพูดถึง ผมเผชิญหน้ากับชายแปลกหน้าคนนั้น เขาคือ วิกรม อดีตหุ้นส่วนทางธุรกิจของนายอานนท์ วิกรมยอมรับว่า เขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรม นายอานนท์และพยายามจะชิงกล่องไม้ปริศนา เขาเล่าว่านายอานนท์กำลังจะเปิดเผยความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในกล่องใบนั้น ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อธุรกิจมืดของเขา วิกรมพยายามจะข่มขู่ผมให้หยุดการสืบสวน แต่ผมไม่ยอมแพ้ ผมรู้ว่าผมกำลังเผชิญหน้ากับอันตรายครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต แต่นี่คือหน้าที่ของผม เสียงของวิกรมแข็งกร้าวขึ้นเรื่อยๆ เขาบอกว่ากล่องไม้นี้เป็นกุญแจสำคัญสู่เครือข่ายอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุด และถ้าผมยังคงสืบสวนต่อไป ชีวิตของผมก็จะตกอยู่ในอันตราย ผมไม่กลัวคำขู่ของเขา ผมรู้ว่ายิ่งอันตรายมากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งต้องเข้าใกล้ความจริงให้มากขึ้นเท่านั้น การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ผมพยายามชิงกล่องไม้มาจากเขา ในขณะที่เขาก็พยายามจะขัดขวางทุกวิถีทาง จู่ๆเสียงสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น วิกรมตกใจและพยายามจะหนี ผมคว้ากล่องไม้ใบนั้นไว้ได้ก่อนที่เขาจะหลบหนีไปได้ทัน เสียงไซเรนตำรวจดังขึ้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ วิกรมถูกจับกุม และมินตราก็ปลอดภัย กล่องไม้ใบนั้นอยู่ในมือผมแล้ว ผมรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกหนักอึ้งในใจ ความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผยอาจจะเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างไปตลอดกาล ผมกลับมาที่ออฟฟิศพร้อมกับกล่องไม้ ผมเปิดมันออกอย่างระมัดระวัง ภายในกล่องมีกระดาษเก่าๆม้วนหนึ่ง บรรจุแผนผังที่ซับซ้อนและรหัสที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่ใช่แค่แผนที่ธรรมดา แต่เป็นแผนผังเครือข่ายลับที่เชื่อมโยงบุคคลสำคัญมากมายในสังคมเข้าด้วยกัน รวมถึงคดีอาชญากรรมต่างๆ ที่ไม่เคยได้รับการคลี่คลายมาก่อน มันคือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ผมตามหามานาน และตอนนี้ทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้นมาทันที กล่องใบนี้ไม่ใช่แค่กล่อง แต่มันคือคลังข้อมูลขนาดใหญ่ที่ซ่อนความลับอันดำมืดของสังคมเอาไว้ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของมุก หวังว่าเรื่องราวของเธอจะจุดประกาย และสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนนะครับ เพราะผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพในการสร้างรายได้ และสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ เพียงแค่คุณกล้าที่จะเริ่มต้น และกล้าที่จะค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเอง วันนี้ผมอยากท้าทายให้คุณลองกลับไปทบทวนความทรงจำในวัยเด็กของคุณดูนะครับ มีอะไรบ้างที่คุณเคยหลงไหล เคยมีความสุขกับการทำมันมากๆ แต่เมื่อโตขึ้นกลับลืมมันไป แล้วบางทีนั่นอาจเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จทางการเงินของคุณก็ได้นะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร ไม่ต้องกังวลครับ ช่อง Unlock Easy Money พร้อมที่จะเป็นเพื่อนร่วมเดินทาง และโค้ชส่วนตัวของคุณในเส้นทางนี้ ผมและทีมงานพร้อมที่จะให้คำแนะนำและแบ่งปันเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพทางการเงินได้อย่างง่ายดาย และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างความสุขไปพร้อมๆกัน และถ้าคุณพร้อมที่จะก้าวสู่การเป็นเจเนอเรชันสร้างสุขไปกับเราแล้วแล้วก็ อย่ารอช้าครับ กดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้เห็นเรื่องราวดีๆ แบบนี้แล้ว ที่สำคัญที่สุดอ้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเคล็ดลับและแรงบันดาลใจดีๆ ที่เราจะนำมาแบ่งปันในทุกสัปดาห์ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ว่าเรื่องราวของมุกสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้คุณบ้าง หรือมีคำถามอะไรอยากปรึกษาผม ผมพร้อมที่จะตอบทุกคำถามครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับการปลดล็อก Easy Money ที่คุณคาดไม่ถึง สวัสดีครับ ในที่สุด ความจริงก็ถูกเปิดเผย เครือข่ายอาชญากรรมขนาดใหญ่ถูกจับกุม ผู้กระทำผิดได้รับโทษที่สมควร กล่องไม้ปริศนาที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของคดีฆาตกรรม กลายเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่นำไปสู่การยุติความชั่วร้ายทั้งหมด ทุกอย่างกลับสู่ความสงบอีกครั้ง ผมวางกล่องไม้ไว้บนโต๊ะทำงาน มันปิดสนิท เหมือนกับว่าได้ทำหน้าที่ของมันเสร็จสิ้นแล้ว กล่องใบนี้ได้มอบบทเรียนอันมีค่าให้กับผม บทเรียนเกี่ยวกับความจริงที่ซ่อนอยู่ ความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับมัน และความสำคัญของการไม่ยอมแพ้ต่อความยุติธรรม และนี่คือทั้งหมดของคดีกล่องไม้ปริศนา ที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความตื่นเต้น และข้อคิดดีๆ จากเรื่องราวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไรกับคดีนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ Detective Code M ผมจะพาคุณไปไขรหัสคดีปริศนาบทต่อไป สวัสดีครับ